ได้หยังกินบ่าวแดก
โอ้ย ว่าสิก้อยไก่พี่น้อง ได้ไก่มา ได้ไก่มาพี่น้อง บังหัวไว้ก่อน ก้อยไก่สู่เอฟซีกินบุญเฮา อ่ะ ล้นก็แล้วล่ะ ล่ะ ซ้ำนี่ล่ะ ก้อยไก่ ก้อยไก่พี่น้อง เดี๋ยวนี่เฮ็ดให้เบิ่ง ก้อยแนวใด พอ
เป่ามาได้หยังมาอีก
ก้อยไก่พี่น้อง ก้อยไก่ สิก้อยไก่เฮาย่างบ่ต้องสุกมากเลยพี่น้องเด้อ เอาพอมันหืบนี่พี่น้องเด้อ ก้อยไก่ ก้อยไก่ แล้วก็มาสีกเอาแต่เนื้อ คั่นบักนาว สิคั่นบักนาว บีบคั่นบักนาวเด้อ เบิ่งวิธีการขั้นตอนการเฮ็ดกันพี่น้องเด้อ อันนี้ยืมสูตรมาจากประเทศลาวเด้อพี่น้องเด้อ เห็นเพิ่นเฮ็ดตาแซ่บตาแซ่บ โอเค ลุยกัน แหกขาก่อน เอาแต่เนื้อเด้อพี่น้องเด้อ ผมย่างมาฮ้อนๆ ฮ้อนเนี่ย เอา ขออนุญาตแหก เอาแต่เนื้อก่อนพี่น้อง บ่ต้องสุกมากมายเด้อพี่น้องเด้อ นั่นๆ เอาจะมาคั่นบักนาวเอา เอาแต่เนื้อมันเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อมันก็บ่สุกดอก เพราะว่าเฮาสิคั่นบักนาวเอาอยู่ แต่เนื้อมันพี่น้อง สีกจักหน่อย แล้วก็มาคั่นบักนาวนะครับเด้อ คั่นบีบบักนาวออก เอาน้ำมันนัวมันแซ่บๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอาหลังจากที่เฮาเรียบใบเรียบร้อยเด้อ เอาแต่เนื้อเด้อพี่น้องเด้อ มันเดี๋ยวก็มาใส่บักนาวนะครับ แต่ว่าปรุงจักหน่อยก่อน ปรุงมันมีรสชาติจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เกลือจักหน่อย ของแซ่บมันอยู่แปะเค็มนะพี่น้องเด้อ บีบบักนาวใส่เฮา เอาส้มๆ จักหน่อยพี่น้อง มันจะสิแซ่บ ก้อยเพิ่นน่ะ ก้อยเอาน้ำนัวออกพี่น้อง เพราะว่าไก่เฮาย่างบ่สุกปานใด น้ำนัวไก่ออก ใส่ไฟจักหน่อย ไก่ก็บ่สุกปานใดดอกพี่น้อง บ่ต้องมันสุกมากมายเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแท้เมนูนี่พี่น้อง ผมเห็นเขาเฮ็ดมาทางประเทศเพื่อนบ้านเฮาแหม แต่แซ่บอุบ โอเค อันนี้เฮาสิก้อยได้พี่น้อง เอานี่ไปใส่ไฟเลยนะครับเด้อ อันนี้ไปอุ่นใส่ไฟ ใส่ไฟแล้วจะมาเทใส่แล้วก็ปรุงรสชาติครับบัดนี้ ระหว่างเป็ดน้ำมากินแล้วน้ำอุ่นพี่น้อง น้ำมันนั่นล่ะ ฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ใส่จักหน่อย โอ้ ฮ้อน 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 มาปรุงกันเฮารสชาติบัดนี้ คือก้อยนั่นแหละพี่น้อง บ่ต้องเอาเผ็ดปานใดเด้อ ข้าวคั่วหัวหอมเข้าไป ก้อยไก่เฮามื้อนี้รสชาติ ใส่อีกจังหน่อยพี่น้องเพื่อความ อร่อยเพิ่มขึ้น พริกสับ หอม ก็ใส่เบอร์โดดกระเทิดแล้วพี่น้องอ่ะ หอมเท่าไหร่ โอ้ สูตรประเทศนะประเทศนอกพี่น้องเด้อประเทศเพื่อนบ้านเฮานี่แหละ ประเทศเพื่อนบ้านไม่เฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง ขอสูตรเพิ่นเบิ่ง เบิ่งเพิ่นเฮ็ดนำล่ะวะพี่น้อง ครั้งแรกของบ่าวแดก มันจะเป็นจะกินบ่จะแซ่บบ่ดี เอาซีมมันกันนะไปไหนพี่น้องเข้ากันแล้วล่ะ ก้อยไก่เฮามันกันนะ มาพี่น้องซีมมันกันนะ
นัวลึก
พอดีเอาเลยพี่น้องมานี่ของกระเป๋าแดกเข้าไปนี่ ก้อยไก่ เอากราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านครับทุกผู้ทุกคนที่เคยได้เพียงเด้อ กะมาพบมาพอกันที่เก่าแล้วครับกับบ่าวแดกมื้อนี้ตัดตอนไปเลยเนาะพี่น้องเนาะบ่าวแดกมาแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวแดกได้กินฝากพี่ตอนน้องคืออัน ก้อยไก่ได้เพียงเด้อก้อยไก่มาจากประเทศเพื่อนบ้านเฮาพี่น้องฟังซ้ายพุ่นน่ะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเบิ่งเพิ่นเฮ็ดแล้วก็อยากพี่น้องเด้อก้อยไก่พุ่นนะ เอาขั้นตอนการเฮ็ดกันที่คลิปแรกๆแหละพี่น้องคืออันแต่ต้นๆนั่นแหละพี่น้องเด้อมาลุยกันเลยเนาะ ก่อนอื่นก่อนได้ก็ คือเก่าแหละพี่น้องขออนุญาตบาดคำเตือนน้ำยากันพี่น้องเด้อ สิไปน้ำมันดังสิไปใส่มาใส่ก็ได้ มันสินั่นครับโอ้มื้อนี้พี่น้องเด้อ21เซนแล้ว20โอ้ย โอ้เรื่อง20เดี๋ยวเซ็งเลยพี่น้องเด้อ เท่าไหร่ก็352บ่ โอ้ยเนาะ จนเครียด กินข้าวมาพี่น้องมาบัดนี้ โอ้ยของเขาคือดีครับเจ้าปะ สารคามน้ำบ่ต้องได้พี่น้องเดี๋ยวเก็บท้องเนาะ มา ก้อยไก่ก้อยไก่พี่น้อง <coughs> สูตรเฮ็ดเบิ่งตามเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งหน่อยพี่น้อง คั่นบักนาวคั่นบักเนื้ออย่างดีมันเนาะเอาแต่เนื้อมัน แซ่บเลยพี่น้อง ทางบ้านเพิ่นจะก้อยไก่ป่านะพี่น้อง บ่เคยกินเทื่อไก่ป่าพี่น้อง อยากอยู่ เซ็งพี่น้อง เซ็ง มื้อนี้ 2-0 พะนะ โอ้ สมองอยู่ในหัวมันบ่มีหยังเลยพี่น้องเลย มีแต่ตัวเลขตัวนี้ พลาดได้ยังไงซะเลย 20 เนี่ย เอาแต่เนื้อมันนะพี่น้องเด้อ บีบคั้นบักนาวออก ย่างนิดนึง เดี๋ยวเพิ่นไปก็ได้เป็นเรื่อง โอ้ มั่วเป็นจะเสียดายเลยพี่น้อง เพิ่นว่าบ่น่า ไม่ซื้อน่าเสียดายมาก เพิ่นนะ เพิ่นนะ บ่ได้ซื้อเลยพี่น้อง น่าเสียดายอยู่ดอก บ่ได้ซื้อดอก เลขบ่ถืก ทีมงานอัน ฟังทางพุ้นล่ะครับ ประเทศเพื่อนบ้านเฮาพุ้นล่ะ เพิ่นพาเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้อง แต่แซ่บของเพิ่น ลองเฮ็ดเบิ่ง คือเพิ่นเบิ่ง ก็แซ่บอยู่ ก้อยไก่ ตัวหนึ่งนี่พี่น้องได้ไก่ เฮาเอาแต่เนื้อมัน พวกกระดูกเฮาต้ม มันก็จะสุกอยู่พี่น้อง เบิ่งจังนึงคือยังผ่าอยู่เนาะ ผ่าเนื้อไหม แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ คักพี่น้องคัก อิ่ม มันจะเครื่อง เล่มหาตอนก่อน อิ่มเลยพี่น้องเด้อ แซ่บของเพิ่นอยู่ เอาเนาะเพิ่นเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ดีพอส่ำนี้แหละครับ คันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสมอะไรขอโทษขออภัยได้เพิ่นเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวแดกขอตัวลาไปก่อน มื้ออื่นมื้อฮื้อยังสู้กินกะถ้าเบิ่งนะเพิ่นเนาะ แซ่บครับ ก้อยไก่สูตรประเทศเพื่อนบ้านเฮา แซ่บอีหลีครับ เอา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ